ตกใจ
อ่างามเนาะวิว
ป๊า
ระบบขนส่งของเพิ่นนี่ค่อนข้างว่าสุดยอดเนาะ สบายดีทุกคน ตอนนี้บ่าวแมนไชกำลังอยู่ที่สถานีรถไฟอุดรธานีท่านผู้ชมกำลังถ่ารถไฟเนาะ คือว่าเฮาซื้อปี้รถไฟเที่ยว รถไฟเที่ยว สิบเก้าโมงสามสิบแปดนาทีก็เป็นรถไฟชั้นสามท่านผู้ชมถือว่าเป็นระดับสามเนาะราคา ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าบาทท่านผู้ชมถือว่าราคาหกร้อยเจ็ดร้อยถือว่าเต็มแล้วเนาะถือว่าราคาชั้นสองถือว่าเต็มแล้วท่านผู้ชมเฮาสิขี่โตชั้นสามมื้อนี้ถือว่าตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งเนาะหรือว่าเวลาสิบแปดโมงครึ่งท่านผู้ชม สถานีรถไฟอุดรธานีนี่ก็สิอยู่ใจกลางตัวเมืองอุดรเลยท่านผู้ชมถือว่าไปมาได้สะดวกหลายถือว่าอยู่ท่านทางด้านหลังของเราสิแนมเห็นเซ็นทรัลอุดรเลย แล้วก็จุด และจุดเศรษฐกิจต่างๆเนาะอยู่ในอุดรท่านผู้ชมถือว่าไปมาอยากไปเที่ยวเนาะในอุดรก็ถือว่าสบายสะดวกสบายท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในสถานีรถไฟ แล้วก็มีคนมาถ่ารอซื้อปี้หลายท่านผู้ชมถือว่ารถไฟชั้นหนึ่งชั้นสองถือว่าเต็มแล้วเนาะตอนนี้เราก็มีแต่ถ่ารถไฟมาท่านผู้ชมก่อนที่เราสิไปก็คือกรุงเทพท่านผู้ชมบ่ฮู้จักสิไปถูกไปผิดเนาะบ่เคยขี่รถไฟจักเทื่อท่านผู้ชมแล้วก็บ่เคยเข้ากรุงเทพจักเทื่อบ้านนอกเข้าเมืองมื้อนี้ โอ้ยเจ็บหัวท่านผู้ชมกับคนบ้านนอกสิเข้าเมืองมื้อนี้คือบ่าวแม่นไส้นี่จักสิไปจั่งใดนี่เราก็ก็สิยืนเว้าจั่งซี้ก็คือเราสากโทรศัพท์อยู่ท่านผู้ชมคือว่ามายืนสากโทรศัพท์นำเขาเจ้า อยู่สถานีเนาะคือว่าเต็มเลยเป็นสากตอนนี้ก็ใกล้ๆมอๆแล้วเนาะที่รถไฟกำลังสิมาท่านผู้ชมเราก็เดินทางกันสามคนวันนี้ก็คือมีน้องต้าเนาะก็คือตาแฟนบ่าวแม่นไส้แล้วก็แล้วก็บ่าวซิดนิโก้เนาะบ่าวซิดเพิ่นก็สิเดินทางเข้าไปกรุงเทพคือกันคือว่าไปพร้อมกันคือว่ามื้อนี้ก็โอ้เมื่อยหลายท่านผู้ชมคือว่าฝนตกเนาะมาฮอดนี่ก็ ถือว่ามาที่บขสก็ถือว่ารถก็ บ่ฮู้สิจั่งใดก็เลยเลือกเอาขี่รถไฟซะบ่เคยขี่แน่เนาะก็เลยเลือกที่สิขี่รถไฟ ถ้าสิขี่รถ รถเมล์ก็ถือว่าเคยขี่อยู่ตลอด ขี่รถไฟก่อนบัดนี้ เดี๋ยวชมบรรยากาศ ในสถานีเนาะ
ความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
นี่ก็สิเป็นสถานีรถไฟอุดรธานีเนาะ ถือว่าเป็นสถานีที่ว่า ใหญ่เนาะ มีหลายรางท่านผู้ชม สี่รางห้ารางหกรางเจ็ดราง โอ้หลายรางเลย เบื้องในก็สิแม่นทาง ไป หนองคายเนาะ นี่ก็สิเป็นตัวชานศาลาท่านผู้ชม นี่ก็ถือว่าคนเดินทางก็หลายเติบเนาะเขาเจ้ามาถ่าขึ้นรถไฟ เบื้องนั้นก็สิเป็น เบื้อง ตัวเมืองหรือว่า จุดเศรษฐกิจเนาะบ่ว่าสิเป็นเซ็นทรัลแล้วก็ห้างร้าน ใหญ่ๆบขสก็อยู่พุ่นเนาะ ถือว่า สะดวกสบายท่านผู้ชม อยู่ในอุดรนี่ก็ นี่ก็สิเป็นการเดินทางขี่รถไฟครั้งทำอิฐท่านผู้ชมตื่นเต้นขนาด <laughs> บ่เคยขี่จักเทื่อ โอ้สิเป็นจั่งใด เอามาติดตามเบิ่งนำกันเด้อ เดี๋ยวเราถ่ารถไฟมาบ่าวแม่นไซสิพาเบิ่งอีกบรรยากาศขึ้นรถไฟเนาะ
ปลายทางสถานีกรุงเทพกำลังจะจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งค่ะ ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ มีตั๋วโดยสารแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน เราใช้การโดยสารที่ชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
หนึ่งสามสี่เออถึกแล้วตัวนี้ ของเฮาเลย
ไปมาแล้ว หนองคายกรุงเทพ
มหานคร อ๋อมาในหนองคายมันก็ได้
เออแม่นบ่โอเค
เออ
โดดขึ้นคืออินเดียไหม
ฮะ
โดดขึ้นที่อินเดีย
แม่นบ่ โดดไปเลย ลุกลงในมาเลย ไหลไปไหลไป หนองคายกรุงเทพ
เราจะขึ้น เราสิขึ้นตัวที่เจ็ดเนาะ เห็นบ่ซ้ายมัน ปีนหลังใส่กัน
บรรยากาศล้วนๆ
รถไฟกำลังสิออก
บรรยากาศงามก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้นี่มีห้างสรรพสินค้าหลายเนาะมีหลาย มีหลายบอนให้เลือกเอามาเลาะ
ลาก่อนอุดร
เออ มึงจะตัดกูดูกูลืมเลย มีหลายบอนให้ช้อปปิ้งเลยทุกคนนะบ่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ของถือ ของกินก็มี
บ่ฮู้ว่าเราขี่รถไฟนี่เราสิ
บ่อนจอดรถบ่อึดเลย โอ้เดินออกจากจุดนี้ก็มืดแล้วนะทุกคน
ได้ชมวิวหลายบ่เนาะเราสิผ่านเมืองผ่าน จังหวัดใดแน่เนาะบ่ฮู้
ครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ
ยูนิทาวน์
โอ้จอดรถบักหลาย
ไชน่าทาวน์บ่
เห็นเห็นบ่ครับเจอเกนคอป
ฮะ
เจอเกนคอป
เจอกันครับ
เห็นบ่
เออเห็นอยู่ทุกมื้ออยู่ใน Facebook น่ะ โอ้ย ตกใจ
ว้างามเนาะวิว
ป๊า
ใหญ่
นี่คือวิวกลางคืนของอุดรท่านผู้ชม
เออ
สวยงามขนาด
ก็ลงอยู่
โอ้ เขาจะสิใส่ร่างตัวนี้มาแก่ เขาจะจะเปลี่ยนหัวขบวนนะ มันไม่จะขึ้นเลยแล้วนะ
อะไร
เขาเจ้าสิเปลี่ยนหัวขบวนตัวนี้
มันเกิดขึ้น
ว่าได้
เทื่อ ได้ ค่อยสิไปทานของค่อย
โอ้
อ๋อ นี่บ่ประเทศไทยทุกคน
อ่าตอนนี้เราอยู่ดอนเมืองนะท่านผู้ชม
มันจะไม่วิ่งได้ขนาดนี้ โอ้นี่ต้นซาสามพันปี
วันนี้ก็เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ เออ เส้นทางเพิ่นก็ สูงอหลีเนาะเส้นทาง เป็นสะพานสะพานลอยฟ้า
โอ้แต่ถือว่าเป็น
บ่รู้ว่าเว้าถูกหรือเว้าผิดเด้อท่านผู้ชม
ที่ดีแท้ภาษา
ถ้าเว้าผิดก็อย่าหัวขวัญกัน <laughs> บ้านนอกเข้าเมืองเนาะปันประมาณนี้ท่านผู้ชมครั้งทำอิฐที่บ่าวแมนไช มากรุงเทพเนาะ รู้สึกว่าตื่นเต้นหลาย <laughs> ถ้า ผู้ใดที่ชมคลิปบ่าวบ่าวแมนไชอยู่เนาะถ้าว่า ถ้าว่าอยาก มาหาบ่าวแมนไชหรือว่าอยาก เป็นไกด์นำเที่ยวก็ คอมเมนต์มาได้ท่านผู้ชม <laughs> บ่าวแมนไชนี่บ่ฮู้จักสิไปเลย มานี่นี่เนาะ งงส่ำไก่ตาแตกแล้วนี่มานี่ ระบบขนส่งของเพิ่นนี่ค่อนข้างว่า สุดยอดเนาะ คน ทางก็ถือว่า สามสี่ชั้นเลย คักๆอลังการท่านผู้ชม เลี้ยวไปมุมใดก็ค่อนข้างว่ารู้สึกว่าอลังการหลาย สำหรับ กรุงเทพเนาะ นี่ก็อยู่ในเขตดอนเมืองเนาะ แต่ว่าบ่าวแมนไชสิไปลงอยู่หลักสี่บางเขนเนาะ อันนี้ก็ลงตามเขาเจ้า บอกเนาะ ซาส่วนตัวก็บ่ฮู้ เลยว่าบ่อนใดเป็นบ่อนใด ก็บ่ฮ้อนปานใดเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ แปดโมงกว่าๆเนาะ ถือว่ากรุงเทพก็บ่ฮ้อนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ อุณหภูมิก็น่าจะประมาณ ยี่สิบแปดหาสามสิบองศาเนาะมื้อนี้ ถือว่าอุณหภูมิกำลังดีส่ำนี้ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ถ่ายจากรถไฟท่านผู้ชมรถไฟก็ขี่เป็นครั้งทำอิฐเลยการขี่รถไฟ มากรุงเทพของเราก็ถือว่ารู้สึกประทับใจหลายการขี่รถไฟก็ถือว่าราคาถูกเนาะ ราคาถูก ถูกอยู่ถ้าเทียบเป็นเงินกีบก็มีแต่ประมาณ หนึ่งแสนสิบพันกีบเนาะ ถือว่าจากอุดรหากรุงเทพ ก็คุ้มหลาย แล้วก็ โอ้ แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังบ่ทันฮอดตึกสูงๆเนาะ ใจจดใจจ่อท่านผู้ชมอยากเห็นบ่อน จุดที่ว่าตึกสูงๆมีเส้นทางหลายๆเนาะ แต่ว่าแบตเราก็ยังเหลือหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมจักสิได้ถ่ายหรือบ่บ่อนคักๆมันเนาะบ่อนงามๆแน่ บ่อนที่ว่าอลังการ ที่บ่อนเฮาสิผ่าน แต่เฮาก็สิบ่ได้ฮอดไสดอกมื้อนี้ฮอดแต่เขตหลักสี่บางเขนแหละแล้วก็สิเข้าไป พักผ่อนเนาะท่านผู้ชม ถือว่าในโซนนี้ก็น่าจะยังมีการ ก่อสร้างบ่ คือเห็น เป็น กระตูบเนาะที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่อนพัก โอ้โห บ่ฮู้ว่าทางใดเป็นทางใดเนาะจักสิเดินทาง ไปทางใดเนาะถ้าว่าเฮาลงไปนี่โอ้ยคือสิไปบ่ถึกท่านผู้ชม ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าอันถ้า ไปมาบ่ถึกระวัง แท็กซี่ ตัวได้เสีย <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าเป็นคือเขาเว้าหรือบ่เนาะ ทุกคน อยู่ไสมันก็สิคือกันเนาะก็สิมีผู้จริงใจผู้บ่จริงใจและผู้ ตัวผู้บ่ตัวคนดีคนชั่วก็มี ปนเปกันไปเนาะในแต่ละทุกๆสถานที่ท่านผู้ชม แต่ว่าอยู่นี่ก็บ่ฮู้ว่า ถ้าว่าเฮาลงขี่แท็กซี่นี่เฮาสิเจอคือเขาเว้าหรือบ่ <laughs> คือว่า ในโซนนี้นี่เพิ่นจะ ขับเคลื่อนรถไฟแบบบ่ค่อยไวเนาะค่อนข้างช้าๆท่านผู้ชม อ๋อ อ่าตอนนี้เฮาก็สิได้ถ่ายคลิป คลิปนี้อยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชม แบตเฮารู้สึกว่า ใกล้จะหมดแหละแจ้งเตือนแหละน่าจะยังเหลือสอง สองหรือสามเปอร์เซ็นต์นี่แหละท่านผู้ชม ที่เฮาสิ จงไว้ โทรหา เพื่อนมาหับเนาะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนท่านผู้ชมแล้วพบกันอีกใน จุดอื่นๆเนาะที่เฮาสิไป ว่าเฮาสิได้ไปจุดใดแน่ท่านผู้ชมแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เฮาแบตเฮาสิเบิดละ <laughs> เอาพบกันคลิปหน้าท่านผู้ชม